ครับสวัสดีครับ เอ่อ คงเป็นนำ เอาประสบการณ์ในชีวิต ขอให้เป็น Ep สองนะครับในวันนี้ เอาแหละครับชีวิตคนเราเกิดมาในเมื่อเราก็มีเป้าหมายใช่ไหมครับ เราก็มีความใฝ่ฝัน เราก็มีจังหวะมีโอกาส แล้วก็มีเวลา เอาแน่นอนแหละครับทุกคนมีเวลาเท่ากัน ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ เกิดเป็นชายนั้นแท้จริงก็ลำบากเกิดเป็นผู้หญิงก็ยุ่งยากกว่าหลายเท่าเกิดเป็นตุ๊ดดีกว่าหนอพวกเราชีพจะเศร้าถ้าเขาหาว่ากระเทยครับอันนี้มันเป็นเรื่องคำพังเพยที่เพื่อนหญิงเล่าแล้วก็พูดกันบ่อยๆจนเข้าหูเรานะครับทุกอย่างในโลกใบนี้วันนี้นะครับ ทุกชีวิตมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ ยิ่ง ไปกว่านั้นการที่ได้มาอยู่ดีมีประเทศไทยครับทำให้เรามีโอกาสมีความสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับก็ขอให้ทุกท่าน มีชีวิตที่ดีมีความอุดมสมบูรณ์มีสิ่งดีๆในชีวิตนะครับสิ่งหนึ่งที่เราใฝ่ฝันก็คือ เป้าหมายของชีวิตนะครับการ ทำให้ชีวิตมีเป้าหมายนั่นหมายความว่า ทุกขณะที่เราจะทำอะไรก็ตามขอให้เราทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาการกระทำนั้นบ่อยๆนะครับพัฒนาไปให้กลายเป็นกระบวนการที่ ขยับขับเคลื่อนโดยธรรมชาติและอัตโนมัตินะครับในเมื่อ วงล้อแห่งธรรมชาติ อันอัตโนมัติเกิดขึ้นลื่นไหลไปธรรมชาติตามกระบวนการตามเวลาและระยะ ของ ฟันเฟืองนะครับแน่นอนแล้วครับความสำเร็จถึงจุดนั้นเราคงไม่ต้องตามหาหรือว่าต้องถามหานะครับเพราะมันจะมาโดยอัตโนมัติครับ นั่นเขาเรียกว่าทำอะไรก็ได้ให้ทำด้วย ใจด้วยกายและจิตวิญญาณที่มีเป้าหมายและมีความสุขครับ เอาสิ่งหนึ่งนะครับ สำหรับศาสตร์ในการบริหารการจัดการนะครับ การทำงานใหญ่ๆนะครับ มันก็ต้องมีปัญหานะครับ ปัญหาต่างๆเราก็เลยพยายามจะใช้นะครับในการทำงานบริหารการจัดการหรือว่าดูแลลูกน้อง ดูแลเพื่อนร่วมงาน รวมถึงญาติพี่น้องต่างๆนะครับ หลักศาสตร์ ง่ายๆที่เราสมควรจะนำมาใช้ในการจัดการบริหารการจัดการคือเป็นเจ้านายนะครับ ในเมื่อเราเคยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้านาย ก็เป็นได้ให้หายอยากในเมื่อได้เป็นแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างไงนะครับ เราคงมาพูดถึงว่าเจ้านายที่ดีนะครับ ต้องมี แนวทางอย่างไงครับเอาวิธีง่ายๆครับ เขาเรียกว่าน้ำใส น้ำใสลูกยอหน่อไม้กอไผ่และใบเตยใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้น้ำใสใจจริงในการพูดคุยกับลูกน้องมวลมิตรต่างๆที่ร่วมงานนะครับ น้ำใสใจจริงนะครับเขาเรียกน้ำใสนะครับ ไปก่อนครับ ลูกยอนะครับเอาเราต้องรู้ว่า when in Rome do as Roman do เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม เราจะต้องทำอย่างไรให้คนนี้เขาไม่ เกลียดเราไม่เคืองเราไม่โกรธเรานะครับใช่ไหมครับ เราต้องพัฒนาตัวเองและจิตใจของเรากระบวนการทำงานต่างๆของเราให้เป็นไปตามกับเขาด้วย เราก็จะได้อะไรกับเขากลับมาเยอะแล้วก็การทำงานการปกครองการดูแลก็จะง่ายขึ้นนะครับ นะน้ำใส ลูกยอนะครับ ทีนี้หน่อไม้ครับหน่อไม้หมายความว่านิ่มๆอ่อนนอก อ่อนในแข็งนอกใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องกอไผ่ใช่ไหมครับ เอาแรงเข้าไป จัดการกับเขาด้วยกระบวนการต่างๆ ที่ว่าหวานล้อมต่างๆ และกอไผ่ที่มีความแข็งแรงแกร่งนะครับ ถ้ายังไม่อยู่ก็ได้ครับ ใบเตยครับ เราปลอดใช้คำหอมหอมหวานหวานอีกทีหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะจากกับเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้คำพูดที่ไม่มีปัญหาไม่มี ข้อโต้แย้งไม่มีข้อแม้ไม่มีเอฟเฟกต์กลับมาหาเรา เราก็จะเป็นผู้บริหารที่ไม่มีศัตรูเลยแม้กระทั่งคนเดียวครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคสูตรในการบริหารการจัดการที่ง่ายๆคือน้ำใสลูกยอหน่อไม้กอไผ่และใบเตยครับเอาแหละครับท่านผู้ท่านท่านผู้ชมครับท่านเพื่อนๆครับนักบริหารทุกท่านครับขอฝากเป็น ใน อี พี สองสำหรับวันนี้นะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีมีแต่ความสำเร็จครับ อย่าลืมนะครับน้ำใสลูกยอหน่อไม้กอไผ่และใบเตยครับครับ สวัสดีครับท่านครับ